ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทยชุดวันสำคัญของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข
สวัสดีครับこんにちは、増田です。
วันนี้เป็นตอนที่ 19 นะคะ เรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันพ่อแห่งชาติค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรียก วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าอะไรคะ
国王の誕生日。国王の誕生日。
โคคุโอแปลว่า พระมหากษัตริย์ ตันโจบิ แปลว่า วันเกิดนะคะ แล้ววันพ่อล่ะคะ
父の日。父の日。
ที่ญี่ปุ่นมีวันพ่อไหมคะ
มีครับ มีดอกไม้ให้พ่อด้วยครับ
ดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบครับ バラの花。バラの花。ที่เมืองไทยมีดอกไม้วันพ่อไหมครับ
มีค่ะ ดอกพุทธรักษาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ ธง
旗。旗。
ประดับ
飾る。飾る。
มาจากคำเต็มว่า
飾ります。
ใกล้จะ
もうすぐ。もうすぐ。
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
ภูมิพล อดุลยเดช国王の誕生日。ภูมิพล อดุลยเดช国王の誕生日。
วันเกิด
誕生日。誕生日。
แน่นอน
もちろん。もちろん。
ภาพคน
肖像画。肖像画。
แวววาวเป็นประกาย
キラキラ。キラキラ。
ไฟประดับ
電飾。電飾。
เคารพ
尊敬する。尊敬する。
มาจากคำเต็มว่า
尊敬します。
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
国王。国王。
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า โอซามะ ประชาชน
国民。国民。
สำรวจตามท้องถิ่น
地方視察。
地方視察。
เศรษฐกิจ
経済、経済。
โครงการหลวง
王室プロジェクト、王室プロジェクト。
ตั้ง
立ち上げる、立ち上げる。
มาจากคำเต็มว่า
立ち上げます。
เหี่ยวเฉา
しおれる、しおれる。
มาจากคำเต็มว่า
しおれます。
ยิ้ม
ほほえむ、ほほえむ。
มาจากคำเต็มว่า
ほほえみます。
โน้มตัวลงมา
腰を低くする、腰を低くする。
มาจากคำเต็มว่า
腰を低くします。
ห่อ
包む、包む。
มาจากคำเต็มว่า
包みます。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะคะ
ナリーさん、その旗を飾るんですね。手伝いましょうか？
คุณนารีจะติดธงนั้นใช่ไหมครับ ช่วยไหมครับありがとうございます。お願いします。ขอบคุณค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ
でも、どうして旗を飾るんですか？
ว่าแต่ทำไมติดธงล่ะครับもうすぐภูมิพลอดุลยเดช国王の誕生日なんですよ。ใกล้จะถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแล้วค่ะ
そうなんですか。誕生日はいつですか？
เหรอครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อไหร่ครับ12月5日です。วันที่ 5 ธันวาคมค่ะ
それじゃあ、もうすぐですね。その日はもちろん祝日でしょう？
งั้นก็ใกล้แล้วสินะครับ วันนั้นเป็นวันหยุดใช่ไหมครับはい、そうです。祝日の1週間ぐらい前から、道路にも大きく王様の肖像画が飾られますし、学校や会社の前にも肖像画が飾られますよ。ใช่ค่ะ ประมาณก่อนวันหยุด1สัปดาห์ ภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนาดใหญ่ จะถูกประดับประดาที่ถนน ที่โรงเรียน บริษัทก็ประดับค่ะ
あ、そういえば今もありますね。夜歩いていたらキラキラした電飾をあちこちで見たので、なんだろうなと思っていたんですよ。
จะว่าไป ตอนนี้ก็มีนะครับ พอเดินตอนกลางคืน เห็นไฟประดับส่องแสงเป็นประกาย ทางนั้นทางนี้ ยังคิดอยู่เลยครับว่าอะไรกันนะ タイ人はみんな王様のことをとっても尊敬していますから、王様の誕生日はとっても大切なイベントなんです。คนไทยทุกคนเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก วันเฉลิมพระชนมพรรษาจึงเป็นงานที่สำคัญ
どうしてタイの王様はそんなに尊敬されているんですか？
ทำไมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยถึงได้รับความเคารพยกย่องขนาดนี้ล่ะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいましたから、王様になられてから地方視察を始められて、地方の経済のために王室プロジェクトを立ち上げられました。その他にもいろいろタイのために働いてくださいました。今のタイがあるのは王様のおかげなんです。พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทำอะไรหลายอย่างให้ประชาชน ตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ ท่านก็เริ่มสำรวจตามท้องถิ่นต่างๆ ทรงตั้งโครงการหลวงขึ้นเพื่อเศรษฐกิจของท้องถิ่น นอกจากนี้ยังทรงงานต่างๆเพื่อประเทศไทย การที่มีประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะท่านค่ะ
私は王様がおばあさんから花をもらっている写真を見たことがあります。
ผมเคยดูภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับดอกไม้จากคุณยาย 有名な写真ですよね。王様を見るために、102歳のおばあさんが3本のハスの花を持って朝から道で待っていました。でもその日はとっても暑かったので、ハスの花はすっかりしおれてしまったんです。おばあさんを目にした王様は優しく微笑みながら腰を低くされておばあさんの手を包まれたそうです。เป็นภาพที่มีชื่อเสียงนะคะ คุณยายอายุ 102 ปี ถือดอกบัว3ดอก คอยตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่วันนั้นร้อนมาก แผดเผาจนดอกบัวเหี่ยวโรย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เห็นคุณยายก็ทรงโน้มพระองค์ลงมา พร้อมทั้งทรงแย้มพระสรวลอย่างเอ็นดู พระหัตถ์แตะมือของคุณยาย
そんな話があったんですか。王様の優しい心がわかるいいお話ですね。
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ เป็นเรื่องดี ได้เข้าใจถึงจิตใจอันดีงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก นารีบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทำอะไรหลายอย่างให้ประชาชน
国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいましたから。国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいましたから。
จากประโยคนี้จะนำคำว่าทาเมนิแปลว่า เพื่อ มาแนะนำนะคะ ในตอนที่ 18 เป็นการใช้คำกริยาตามด้วยทาเมนิแต่ในตอนนี้หน้าทาเมนิจะเป็นคำนามนะคะ ใช้ในรูปคำนามโนทาเมนิเพื่อคำนามตัวนั้นนะคะ ในบทสนทนาคำนามคือประชาชนโคคุมิน ดังนั้นเพื่อประชาชนก็เป็นโคคุมินโนทาเมนิดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทำอะไรหลายอย่างให้ประชาชน
国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいました。国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいました。
ทำงานเพื่อครอบครัว
家族のために働きます。家族のために働きます。
ทำข้าวกล่องเพื่อลูก
子供のためにお弁当を作ります。子供のためにお弁当を作ります。
เรียนเพื่ออนาคต
将来のために勉強します。将来のために勉強します。
สำนวนต่อไป นารีบอกว่า การที่มีประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะท่านค่ะ
今のタイがあるのは王様のおかげなんです。今のタイがあるのは王様のおかげなんです。
จากประโยคนี้จะนำคำว่าโอคาเกะแปลว่า เพราะมาแนะนำนะคะ ใช้ในรูปคำนามโนโอคาเกะก็จะแปลว่า เพราะคำนามตัวนั้น จะใช้กับเรื่องดีๆ ความหมายในทางบวกนะคะ ในบทสนทนาคำนามคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอซามะ ก็เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เป็นโอซามาโนโอคาเกะดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ การที่มีประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
今のタイがあるのは王様のおかげです。
今のタイがあるのは王様のおかげです。
การที่งานเสร็จเร็วก็เพราะเพื่อน
仕事が早く終わったのは友達のおかげです。仕事が早く終わったのは友達のおかげです。
ความสำเร็จของการวิจัยครั้งนี้ ก็เป็นเพราะคำแนะนำของอาจารย์
今回の研究の成功は先生の指導のおかげです。今回の研究の成功は先生の指導のおかげです。
การที่สร้างอาคารได้สง่างามขนาดนี้ ก็เป็นเพราะคุณทั้งหมด
こんな立派な建物ができたのは全部あなたのおかげです。こんな立派な建物ができたのは全部あなたのおかげです。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ
ナリーさん、その旗を飾るんですね。手伝いましょうか？
ありがとうございます。お願いします。
でも、どうして旗を飾るんですか？
もうすぐภูมิพลอดุลยเดช国王の誕生日なんですよ。
そうなんですか。誕生日はいつですか？
12月5日です。
それじゃあ、もうすぐですね。その日はもちろん祝日でしょう？
はい、そうです。祝日の1週間ぐらい前から、道路にも大きく王様の肖像画が飾られますし、学校や会社の前にも肖像画が飾られますよ。
あ、そういえば今もありますね。夜歩いていたらキラキラした電飾をあちこちで見たので、なんだろうなと思っていたんですよ。
タイ人はみんな王様のことをとっても尊敬していますから、王様の誕生日はとっても大切なイベントなんです。
どうしてタイの王様はそんなに尊敬されているんですか？
国王は国民のためにいろいろなことをしてくださいましたから、王様になられてから地方視察を始められて、地方の経済のために王室プロジェクトを立ち上げられました。その他にもいろいろタイのために働いてくださいました。今のタイがあるのは王様のおかげなんです。
私は王様がおばあさんから花をもらっている写真を見たことがあります。
有名な写真ですよね。王様を見るために、102歳のおばあさんが3本のハスの花を持って朝から道で待っていました。でもその日はとっても暑かったので、ハスの花はすっかりしおれてしまったんです。おばあさんを目にした王様は優しく微笑みながら腰を低くされておばあさんの手を包まれたそうです。
そんな話があったんですか。王様の優しい心がわかるいいお話ですね。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สองมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ ประพันธ์
作曲する、作曲する。
มาจากคำเต็มว่า
作曲します。
เพลง
曲、曲。
เรือใบ
ヨット、ヨット。
กีฬาแหลมทอง
東南アジアの大会、東南アジアの大会。
ชนะเลิศ
優勝する、優勝する。
มาจากคำเต็มว่า
優勝します。
ใกล้ชิดคุ้นเคย
身近な、身近な。
การมีตัวตนอยู่
存在、存在。
เคารพรัก
敬愛する、敬愛する。
มาจากคำเต็มว่า
敬愛します。
ส่งมอบ
渡す、渡す。
มาจากคำเต็มว่า
渡します。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ王様は写真を撮るのも楽器の演奏もお上手です。作曲された曲も素晴らしいですよ。พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านการถ่ายภาพ ด้านดนตรี เพลงที่พระราชนิพนธ์ก็ไพเราะมาก
そうなんですか。
เหรอครับ スポーツもお上手で、ヨットの東南アジアの大会で優勝されたこともあるんですよ。ทางด้านกีฬาก็ทรงมีพระปรีชาสามารถ ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมทองด้วย
優勝されたんですか。すごいですね。
ชนะเลิศเลยเหรอครับ สุดยอดนะครับ タイ人は王様を父のような身近な存在として敬愛しています。ですから、12月5日は父の日にもなっています。คนไทยเคารพรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุ้นเคยราวกับเป็นพ่อ ดังนั้นวันที่ 5 ธันวาคมจึงเป็นวันพ่อด้วย
そうなんですか。タイの父の日は12月5日なんですね。じゃあ、父の日の準備もしなければなりませんね。タイ人は父の日に何を贈るんですか？
เหรอครับ วันพ่อของไทยคือวันที่ 5 ธันวาคมสินะครับ งั้นต้องเตรียมงานวันพ่อด้วยสินะ คนไทยให้อะไรในวันพ่อครับ พุทธรักษาという花をあげます。日本にも父の日がありますか？ให้ดอกพุทธรักษาค่ะ ที่ญี่ปุ่นก็มีวันพ่อไหมคะ
あります。日本の父の日は6月の第3日曜日です。母の日はカーネーションを贈るんですが、父の日にはバラの花を贈ります。私も父にバラをあげましたよ。父の日にも母の日みたいに全国の優秀なお父さんを決める行事がありますか？
มีครับ วันพ่อของญี่ปุ่น ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน วันแม่ให้ดอกคาร์เนชั่น วันพ่อให้ดอกกุหลาบครับ ผมก็ให้ดอกกุหลาบพ่อครับ วันพ่อก็มีงานตัดสินพ่อดีเด่นจากทั่วประเทศเหมือนวันแม่ไหมครับ ええ、あります。父の日も Outstanding Father Awards を発表します。มีค่ะ วันพ่อก็มีการประกาศรางวัลพ่อดีเด่นค่ะ
そうなんですか。決めました。ナリーさん、今年私は父の日のカードを2枚作ることにします。
เหรอครับ คิดออกแล้วคุณนารี ปีนี้ผมจะทำการ์ดวันพ่อ2ใบ เอ๊ะ นี่ไม่ですか？誰に渡すんですか？ฮะ 2ใบ จะให้ใครคะ
日本にいる父とタイでお世話になっているナリーさんのお父さんにあげます。
ให้พ่อที่อยู่ญี่ปุ่นกับพ่อคุณนารีที่ให้ความกรุณาที่เมืองไทยครับああ、それはとってもいいアイデアですね。父も喜ぶと思いますよ。เป็นความคิดที่ดีนะคะ พ่อต้องดีใจแน่ๆ
สถานีวิทยุศึกษา
มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะ สำนวนแรกในบทสนทนา นารีบอกว่า เพลงที่พระราชนิพนธ์ก็ไพเราะมาก
作曲された曲も素晴らしいですよ。作曲された曲も素晴らしいですよ。
จากประโยคนี้จะขอเปลี่ยนเป็น เพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ไพเราะมาก
王様が作曲された曲は素晴らしいです。王様が作曲された曲は素晴らしいです。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้โครงสร้างประโยคคำนาม วะ คำคุณศัพท์ des ค่ะ โดยที่คำนามที่เป็นประธานจะมีส่วนขยายอยู่ข้างหน้า ซึ่งต้องเป็นรูปธรรมดาหรือ plain form นะคะ ในบทสนทนา เพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ โอซามะงะซักเคียคุซาเรตะเคียวคุ เคียวคุ เพลงจะเป็นคำนามหลัก ส่วนโอซามะงะซักเคียวคุซาเรตะ จะเป็นส่วนที่มาขยายเคียวคุ คำว่าทรงพระราชนิพนธ์ซักเคียวคุซาเรตะ มาจากซักเคียวคุซาเรมาชิตะ พอมาขยายคำนามต้องเป็นรูปธรรมดา นั่นคือซักเคียวคุซาเรตะ นะคะ ดูตัวอย่างอีกครั้งค่ะ เพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไพเราะมาก
王様が作曲された曲は素晴らしいです。王様が作曲された曲は素晴らしいです。
อาหารที่แม่ทำอร่อย
母が作った料理はおいしいです。母が作った料理はおいしいです。
กระเป๋าที่พี่สาวซื้อมาแพง
姉が買ってきたカバンは高いです。姉が買ってきたカバンは高いです。
สำนวนต่อไป ฮิโร่บอกว่า ต้องเตรียมงานวันพ่อด้วยสินะ
父の日の準備もしなければなりませんね。父の日の準備もしなければなりませんね。
ประโยคนี้ใช้คำช่วยโมะ เพราะมีการเตรียมอย่างอื่นด้วย แต่เมื่อนำมาอธิบายก็จะใช้คำช่วยโอนะคะ
父の日の準備をしなければなりません。父の日の準備をしなければなりません。
จากประโยคนี้จะแนะนำสำนวนที่แสดงภาระหน้าที่และความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รูปประโยคจะเป็นคำกริยารูปใน ตัดในทิ้ง นะเคเรบะนาริมาเซน แปลว่า ต้องทำกริยาตัวนั้น ในบทสนทนาบอกว่า ต้องเตรียม จุนบิโอชินาเคเรบะนาริมาเซน ก็จะมาจากคำกริยา จุนบิโอชิมัส แปลว่า เตรียม ทำให้เป็นรูปในหรือรูปปฏิเสธเป็น จุนบิโอชิไน นำในออกเหลือแค่ จุนบิโอชิ แล้วนำนะเคเรบะนาริมาเซน มาวางต่อ เป็น จุนบิโอชินะเคเรบะนาริมาเซน ก็จะแปลว่า ต้องเตรียม ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ต้องเตรียมงานวันพ่อ
父の日の準備をしなければなりません。父の日の準備をしなければなりません。
ต้องรักษากฎ
規則を守らなければなりません。規則を守らなければなりません。
ต้องเลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพ
健康のためにタバコをやめなければなりません。健康のためにタバコをやめなければなりません。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ王様は写真を撮るのも楽器の演奏もお上手です。作曲された曲も素晴らしいですよ。
そうなんですか。
スポーツもお上手で、ヨットの東南アジアの大会で優勝されたこともあるんですよ。
優勝されたんですか。すごいですね。
タイ人は王様を父のような身近な存在として敬愛しています。ですから、12月5日は父の日にもなっています。
そうなんですか。タイの父の日は12月5日なんですね。じゃあ、父の日の準備もしなければなりませんね。タイ人は父の日に何を贈るんですか？
พุทธรักษาという花をあげます。日本にも父の日がありますか？
あります。日本の父の日は6月の第3日曜日です。母の日はカーネーションを贈るんですが、父の日にはバラの花を贈ります。私も父にバラをあげましたよ。父の日にも母の日みたいに全国の優秀なお父さんを決める行事がありますか？
ええ、あります。父の日も Outstanding Father Awards を発表します。
そうなんですか。決めました。ナリーさん、今年私は父の日のカードを2枚作ることにします。
え、2枚ですか？誰に渡すんですか？
日本にいる父とタイでお世話になっているナリーさんのお父さんにあげます。
ああ、それはとってもいいアイデアですね。父も喜ぶと思いますよ。
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตเกี่ยวกับบิดามารดา 親の心こちらずคนที่เป็นลูกมักจะไม่เข้าใจถึงความรักของพ่อแม่ที่มีให้ ตราบใดที่เขายังไม่ได้เป็นพ่อแม่คน โคโคโนชิไตจิบุนนิโอยาวานาชิ เมื่อเวลาที่ต้องการจะตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ กลับไม่มีพ่อแม่ให้ตอบแทนแล้ว สำนวนนี้เป็นสำนวนให้ลูกทำความดีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้ เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องของเมืองไทย ได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข และอาจารย์ฮิโรสึกุมาสุดะในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ さようなら。
ไซโยนาระ